รู้หรือไม่ดอกมิโมซามีความหมายว่าอะไร ดอกมิโมซาเป็นดอกไม้ที่มีความหมายที่ดี ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องของความละเอียดอ่อนเป็นหลัก โดยความหมายของดอกมิโมซาจะสามารถแบ่งได้ออกเป็น สอง หัวข้อหลักๆ ก็คือ ความหมายในเชิงความรู้สึก ความสัมพันธ์ และความหมายในเชิงสัญลักษณ์และวัฒนธรรมครับ ความหมายในเชิงความรู้สึกและความสัมพันธ์ จะสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ความหมายดังนี้ครับ หนึ่ง. หมายถึงความเห็นอกเห็นใจและความละเอียดอ่อน โดยลักษณะที่ฟูนุ่มของดอกมิโมซาทำให้สื่อถึงความอ่อนโยน ความอบอุ่น และความเห็นอกเห็นใจครับ สอง. หมายถึงมิตรภาพและความสุข เพราะสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความสุข พลังบวก และมิตรภาพ การมอบดอกมิโมซาเลยหมายถึงการส่งมอบความสุข และความปรารถนาดีให้แก่กันครับ ส่วนความหมายในเชิงสัญลักษณ์และวัฒนธรรม จะสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ความหมายดังนี้ครับ หนึ่ง. เป็นสัญลักษณ์ของวันสตรีสากล ในประเทศอิตาลี และอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ดอกมิโมซาสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์สำคัญของวันสตรีสากล การมอบช่อมิโมซาในวันนี้ ถือเป็นการแสดงความขอบคุณ ความเคารพ และการเฉลิมฉลองให้กับผู้หญิงครับ สอง. หมายถึงความแข็งแกร่งและความหวัง ดอกมิโมซาสีเหลือง มักจะบานในช่วงปลายฤดูหนาว ที่อากาศยังหนาวเย็น เพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึง จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะอุปสรรค และการมีความหวังในวันข้างหน้าครับ สาม. หมายถึงความปลอดภัยและการคุ้มครอง ในบางความเชื่อ ดอกมิโมซายังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีอีกด้วยครับ โดยสรุปแล้วดอกมิโมซาเป็นดอกไม้ที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน ไปจนถึงการเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลอง และความแข็งแกร่งด้วยครับ